การประท้วงลุกฮือของประชาชนในพื้นที่ หรือแม้แต่การลุกฮือของประชาชนในประเทศต่างๆในระยะหลังๆเนี่ยเราเห็นโมเดลหลายโมเดลมากนะคะที่เห็นล่าสุด ก็แน่นอนเนปาลนะแล้วก็อินโดนีเซียที่เห็นล่าสุดซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากความไม่พอใจในการบริหารของฟากฝั่งของการเมืองนะคะและทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขากำลังไม่ได้รับความเป็นธรรม กำลังเกิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยที่นักการเมืองไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย ก็เริ่มมีประชาชนลุกฮือขึ้นมาเกิดการประท้วงเกิดการ เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โมเดลนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้จบอยู่แค่อินโดนีเซียกับเนปาลแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยเป็นรัฐบาลของติมอร์เลสเต้ค่ะ ติมอร์เลสเต้เกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นนะคะนำโดยกลุ่มของนักศึกษา คือรัฐบาลของติมอร์เลสเต้เนี่ยมีแผนในการจัดซื้อรถ SUV ให้กับบรรดาสสในประเทศ เช่นกับประเทศอื่นที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาว่าเขารู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่จำเป็นเหรอในขณะที่ประชาชนในประเทศอดอยากปากแห้งไม่มีจะกิน แต่รัฐบาลกลับเอางบประมาณจำนวนมากไปซื้อรถให้กับสสให้กับนักการเมือง นี่แหละค่ะมันก็เลยเกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นโดยนักศึกษาต่อต้านการซื้อรถยนต์มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ค่ะแล้วก็ดึงดูดให้ผู้คนมาร่วมชุมนุมกันหลายพันคนในกรุงดีลีและเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับตำรวจ2วันติดมาแล้วนะคะมีการรายงานว่าถึงแม้ว่าเหล่าสสทั้งหลายจะกลับลำในนาทีสุดท้ายก็คือยอมที่จะยกเลิกนโยบายนี้ในการจัดซื้อรถ SUV ให้กับนักการเมืองแต่ก็ไม่สามารถบรรเทาอารมณ์ขุ่นเคืองขุ่นมัวของประชาชนได้คือเรียกว่า อะไรอ่ะมันระเบิดแล้วอะอารมณ์ของผู้คนมันเลยเถิดไปแล้วอะค่ะมีผู้ประท้วงราวๆ 2,000 คนนะคะรวมตัวกันใกล้อาคารรัฐสภาในเมืองหลวงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน โดย ผู้ประท้วงก็บอกว่า คือเขาก็ไม่เชื่อและไม่เชื่อใจแล้วก็บอกว่ามีข่าวลือว่ารถยนต์ที่สั่งซื้อเนี่ยมันอยู่ระหว่างทางแล้วประมาณว่าการสั่งออกมาให้ข่าวว่าเป็นการยกเลิกเนี่ยเป็นเพียงแค่การที่ทำบรรเทาสถานการณ์เท่านั้นแต่รถยนต์เนี่ยมันเดินทางมาแล้วจัดซื้อไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีการยกเลิกโครงการนี้แล้วแต่ว่านักศึกษายังคงอยู่ ชุมนุมกันอยู่ที่เดิม ก็เพื่อให้แน่ใจว่าเงินภาษีของเขาจะไม่ถูกใช้อย่างผิดที่ผิดทางก็คือเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามันถูกยกเลิกไปแล้วจริงๆนะคะประเด็นถกเถียงนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากการใช้งบประมาณ 4.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 133 ล้านบาท ผ่านความเห็นชอบจากสภาไปเมื่อปีที่แล้ว จัดซื้อรถ SUV Toyota Prado ให้กับสมาชิกรัฐสภาของประเทศทุกคนเลยนะคะ 65 คน แล้วก็มีเอกสารอย่างเป็นทางการของสภา พบว่าขั้นตอนของการเสนอราคาทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินการไปจนเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว และจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน แผนการนี้เมื่อมีการเปิดเผยออกมา ก็เลยถือเป็นเลยทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจค่ะ แล้วเมื่อมีการเปิดเผยออกมาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเป็นแรง โหมกระพือความไม่พอใจความขุ่นเคืองใจของชาวติมอร์เลสเต้ซึ่ง ในสถิติแล้ว 40% ของชาวติมอร์เลสเต้นั้นยังอยู่ในภาวะยากจนขัดสนอยู่เลย แต่พอเห็นนักการเมืองได้รถหรูแบบนี้ด้วยเงินภาษีของประชาชน ใครจะทนไหวใช่ไหมคะ หลังจากการประท้วงหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ รัฐสภาก็มีการกลับลำอย่างแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ว่ายกเลิกไม่เอาแล้ว <laughs> เพราะว่า แรงประท้วงมันแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็มีมติยกเลิกกระบวนการในการจัดซื้อรถยนต์ใหม่ที่ลงรายการอยู่ในงบประมาณของปี 2025 โดยถ้อยแถลงระบุว่าเวลานี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำเป็นต้องใช้มาตรการด้านการบริหารและการเงินต่างๆ นานา มีเป้าหมายซ่อมบำรุงและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ รถยนต์ที่พวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช้งานอยู่ในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะในการประท้วงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการปะทะกันค่ะ ผู้ประท้วงก็มีการขว้างปาก้อนหินใส่ตำรวจ กระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ตอบโต้ด้วยการใช้แก๊สน้ำตา ขณะที่ประธานาธิบดีโฮเซ รามอส ฮอตาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะไม่อดทนกับความรุนแรงใดๆระหว่างการชุมนุม มันก็เลยเกิดการประท้วงปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมารักษาความสงบเรียบร้อยนี่แหละค่ะ เหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในขณะที่นายกรัฐมนตรีซานาน่ากุสมาวกำลังอยู่ระหว่างเดินทางเยือนลอนดอน โดยคาดหมายว่าจะกลับประเทศในวันที่ 22 กันยายนนี้นะคะ เนี่ยคือตอนนี้คือปัญหาในติมอร์เลสเต้ก็น่าจะคล้ายๆกับหลายๆประเทศในขณะนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องคนว่างงาน มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มีปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียม เนี่ยแล้วก็พอประชาชนก็เกิดความไม่พอใจและพอยิ่งมาเห็นนโยบายอะไรแบบนี้ มันก็ยิ่งเป็นการ เพิ่มทวีคูณความโกรธเคืองของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ยก็คล้ายๆกับที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียค่ะที่เคยนำมารายงานให้ฟังนะคะว่าอินโดนีเซียก็มีการจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับนักการเมืองในขณะที่ประชาชนก็เจอปัญหาอดมื้อกินมื้อเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกัน โมเดลนี้เหมือนจะเกิดขึ้นในหลายๆประเทศมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะผู้คนเริ่ม มีความรู้สึกว่ากดดันอย่างหนักจนจะต้องออกมาแสดงพลังอะไรกันบางอย่างเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือพลังของประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง